สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดรเมย์ เภสัชกรหญิง Mewadee Reowilaisuk ผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้ยา สินค้าสุขภาพและความงาม Health and Beauty อาหารเสริม เครื่องสำอาง สมุนไพร ใครๆก็ชอบคิดว่าทำงานด้านสายวิชาการแล้วลุคต้องดูดุ ดูเนียบ ดูเรียบร้อยอย่างเดียวใช่ไหมคะ ไม่ใช่เลยค่ะ เมย์สนุกกับการใช้ชีวิตในรูปแบบของเมย์เสมอ และพร้อมจะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ พาตัวเองก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง เพื่อค้นพบประสบการณ์ที่ทำให้เมย์รู้สึกมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นวิทยากรที่ปรึกษาองค์กร หรือจะเป็นงานพิธีกร ผู้ดำเนินรายการวิทยุโทรทัศน์ เพราะเมย์เชื่อว่าทุกคนมีความสามารถหลากหลาย เป็น all in one ได้ในคนเดียวค่ะ เมย์พร้อมเต็มที่กับทุกคน และพร้อมเต็มที่กับทุกงาน หากคุณสนใจอยากได้พิธีกร ผู้ดำเนินรายการ ที่ปรึกษาองค์กร อย่าลืมคิดถึง All in May นะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านเข้าสู่รายการหมอยามหาชนนะคะ TelePharmacy พบกับหมอเมย์นะคะ เภสัชกรหญิง Mewadee Reowilaisuk ค่ะ และขอต้อนรับนะคะ พี่หมอหนูเภสัชกรเกียรติศักดิ์ จรรยาวิลาสค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกท่าน
วันนี้พี่หมอหนูอยู่ที่ไหนคะ เช็คอินที่ไหนคะ
อยู่สมุทรปราการครับ
สมุทรปราการนะคะ วันนี้ยังใกล้กรุงเทพอยู่นะคะ
ยังใกล้กรุงเทพอยู่
ค่ะก็คุณผู้ฟังที่รักนะคะ อยู่ที่ไหนคะ อยู่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะคะ เข้ามาแล้วภาพชัดเสียงชัด ก็ฝากส่งหัวใจรัวๆมาบอกกันว่ารับชมอยู่นะคะ ทั้งทาง Facebook Live ของ BTOPHARMACY นะคะ 48 Channel แล้วก็ TikTok ของหมอเมย์นะคะ เนี่ยแฟนคลับฝากถามมาค่ะ พี่หมอหนูว่าอยากเห็นหน้าพี่หมอหนูจังเลยทาง TikTok โอ้โห ก็ต้องบอกว่าต้องหยิบโทรศัพท์มือถือแล้วเข้า Facebook ใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นหน้าพวก
อ๋อ
ค่ะ
เข้าไปได้อยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะวันนี้ถามมา
ทั้งทาง Facebook และทาง TikTok
แฟนคลับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพค่ะ แต่ก่อนที่จะตั้งคำถาม ก็อยากให้พี่หมอหนูเชิญชวนพวกเราหน่อยค่ะ เพราะว่าคณะเภสัชจุฬากำลังจะมีงานดีๆนะคะ เร็วๆนี้นะคะ พี่หนูคะ
อ๋อครับก็เป็นโอกาสที่ คณะเภสัชจุฬาเนี่ยก็ได้ก่อตั้งมา รวมจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะ น่าจะเป็นเลขมงคลมั้ง
1 1 1 <laughs>
1 1 1ไม่ได้ออกงวดนี้นะ
ค่ะ
111 ปี
111 ปี
เภสัชจุฬา
ยาวนานเหลือเกิน
เราขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆเภสัชจุฬาทุกท่านร่วมงานกันได้นะครับ
ค่ะ
วันอาทิตย์ที่ 19 มกราคม 2568 ที่ศาลาพระเกี้ยวนะครับ ขอเชิญมา ร่วม กราบไหว้อาจารย์ทั้งหลายครับแล้วก็สังสรรค์กันในกลุ่มพี่ๆน้องๆเภสัชจุฬาด้วยกันครับ
ค่ะ 19 มกราคม ปี 68 นะคะ นัดหมายกันเลย ล็อกคิวไว้เลยนะคะ ห้ามพลาด เอ๊ะ ถ้าใครไม่ใช่ ศิษย์เก่าเภสัชจุฬา จะแวะเวียนมาพบเจอหมอเมย์กับหมอหนู เพราะว่าเป็น FC เราก็ยินดีนะคะ <laughs> ทราบว่าตอนนี้เราก็ปิดศาลาพระเกี้ยวเตรียมพร้อมเรียบร้อยเลยใช่ไหมคะพี่หมอหนู
ครับปิดตั้งแต่ 10 โมง ถึงบ่าย 3 โมง
นะ ก็เจอกันแน่นอนนะ เดี๋ยว FC มาขอลายเซ็นพี่หมอหนูหน้าฮอลล์เลยนะ <laughs> โอเค วันนี้คำถามฝากมาจาก แฟนคลับ แล้วก็คนไข้ที่น่ารักของเราเนี่ยแหละค่ะ เรื่องเกี่ยวกับเจ็บคอ คอเจ็บค่ะ พี่หมอหนู ก็เหมือนเคย คำถามยอดฮิต หมอขอยาแก้อักเสบ คออักเสบ เนี่ยเลยเป็นที่มาว่า เอ๊ะ คำว่าเจ็บคอ คออักเสบนี่มันเป็นอย่างไร อาการสำคัญนะคะ แล้วก็จัดการอย่างไรดีคะ
จริงๆมันก็สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะเราจะพบว่ามีผู้ป่วยจำนวนมาก ในช่วงสังเกตดูนะในช่วง3 อาทิตย์ที่ผ่านมา
ค่ะ
จะมาด้วยอาการเจ็บคอซะเยอะเลยทั้งผู้ใหญ่และทั้งเด็กเลยนะครับ หลังจากที่อาการพวก จากการติดเชื้อพวกโควิดพวกไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันซาไปนะครับ ตอนนี้3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะพบผู้ป่วยที่เจ็บคอ กันเยอะมากเลย โดยเฉพาะเด็ก ที่ไปเรียนในโรงเรียน เป็นมาเป็นแถวแล้วก็เอามาฝากเผื่อคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านตายาย ครับ มันอาการก็เริ่มเปลี่ยนไปจากเดิมนะจากเกินที่อาจการจับไข้หรืออะไรก็ตามทุกวันนี้จะเป็นการเจ็บคอนำเลย ครับ เจ็บคอแล้วก็จะมีเสมหะบางครั้งก็จะมีการไอตาม ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะมี อาการเหล่านี้เกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า
พอพูดแบบนี้แล้ว คอมอยู่ข้างในใช่ไหมคะทุกคนมองไม่เห็นแต่วันนี้จะมีภาพมาส่องให้เห็นนะคะว่าในคอที่มีความผิดปกติเป็นอย่างไรนะคะฝากทีมงานขึ้นภาพให้ด้วยนะคะพอพูดถึงเวลาถ้านำมานะพี่หมอหนูก็จะเริ่มรู้สึกว่ากลืนน้ำลายแล้วมันเจ็บๆเนาะ หรือว่าคออาจจะรู้สึกว่าแห้งกว่าปกตินะที่ไม่เคยเป็นแล้วก็บางทีตื่นมาก็จะรู้สึกว่ามันเหมือนกับ ไม่ค่อยสบายตัวแล้วพอ ล้างหน้าแปรงฟันก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันเหมือนระคายคอประมาณนี้ค่ะ
จริงสาเหตุการเป็นอาการเจ็บคอหรือพวกเขาเรียกว่า pharyngitis เนี่ยก็คือ คอหอยหรือว่าส่วนต้น ของทางเดินอาหาร มันมีอาการเจ็บระคายเคือง ซึ่งมันก็จะมีสาเหตุมาได้จากหลายๆเรื่องด้วยกันครับ เรื่องแรกที่บางคนอาจจะคุ้นหน่อยก็คือว่าการใช้เสียง ตะโกนเสียงร้องเพลงบ่อยๆมากๆดังๆเนี่ย มัน
ค่ะ
คอเนี่ยมันจะมีการใช้เสียงก็จะมีการแห้งมีการ เจ็บก็เป็นการระคายเคืองก็จะมีการเจ็บคอได้โดยพื้นฐาน แต่นั่นก็คงไม่ใช่เป็นเรื่องน่าประหลาดใจเท่าไหร่ แล้วก็คงจะไม่ใช่เป็นปัญหา สำหรับในวันนี้ อาการ เจ็บคอเนี่ยที่มาจากสาเหตุอื่นๆได้ที่หลักๆที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือว่าอันที่หนึ่งมาจากการเชื้อ ที่ว่านี่เราก็พูดถึงเชื้อไวรัส ซึ่งอันนี้ก็จะมักจะเป็นตัวไวรัสที่เราเจออยู่ในทุกรูปแบบเลย เชื้อไวรัสที่มาอยู่ในรูปของ การเป็นเกิดอาการโควิดอาการไข้หวัดอาการไข้หวัดใหญ่นะ ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเชื้อไวรัสเนี่ยปัจจุบันมีการกลายพันธุ์เยอะ มีหลากหลายสายพันธุ์ก็พยายามจะดิ้นรนเอาตัวรอดจากการที่ถูกมนุษย์ทำลาย แต่มันก็หนี ปรับสภาพปรับตัวของมันเอง ซึ่งอาการเจ็บคอเนี่ยที่มาจากเชื้อไวรัสเนี่ยก็เป็นส่วนที่ทำให้เกิดการเจ็บปวด
คือถ้าใครที่จินตนาการไม่ออกนะรู้แต่ว่าเป็นความรู้สึกลองเปิดภาพตอนนี้นะคะ <laughs> จะเห็นอ้าปากให้ดูเลยค่ะว่าในคอเนี่ยมันมีความผิดปกติอย่างถ้ามามองเห็นด้วยตาเนี่ยคือปกติคุณหมอหรือเภสัชก็จะส่องไฟเข้าไปใช่ไหมคะพี่หมอหนูเพื่อขอดูนะคะในช่องปากในคอนะคะก็ที่เราเห็นภาพก็จะปรากฏอาการแน่ๆก็คือแดง นะคะมีความรู้สึกว่ามันแดงแดงกว่าปกตินะคะแล้วก็ถ้ามองไกลๆตอนนี้เหมือนบางมันมีจุดๆด้วยหรือเปล่าคะในคอลึกๆเข้าไป
ครับ
ตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นคะ
คือตอนแรกเนี่ย ไวรัสมันก็อาจจะเป็นเชื้อไวรัสที่มันติดเข้ามาในช่วงปากเรา มันก็จะทำให้เกิดอาการคอแดงหรือว่ามีการอักเสบระคายเคืองขึ้นมา แต่สำหรับว่าคนที่มีภูมิต้านทานต่ำหรือว่าอยู่ในสภาวะที่ว่าภูมิต้านทานไม่แข็งแรงมันก็อาจจะมีตัวร้ายอีกตัวนึงเข้ามาแทรกซ้อนได้ ตัวร้ายแทรกซ้อนนี่เราหมายถึงเชื้ออะไรก็เป็นเชื้อแบคทีเรียทั้งหลาย ที่อยู่ในรอบตัวเราก็เป็นแทรกซ้อนเข้าไป นั่นก็เป็นสาเหตุทำให้ อาการเจ็บคอเนี่ยถูกซ้ำเติมด้วยแบคทีเรียเข้าไป เพราะฉะนั้นอาการของการที่มีแบคทีเรียเข้าไปซ้ำซ้อนเนี่ยก็อาจจะทำให้ ลักษณะอาการ ลักษณะที่เราเห็นได้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปก็คือจะมี เวลาส่องเข้าไปดูแล้วเนี่ยจะเกิดพวก สีที่มีกระหนอง ในบริเวณ คอครับ ที่เราจะส่องเห็น นั่นก็คือว่าเป็นสาเหตุที่ว่าทำให้การใช้ยา มันแตกต่างไป รวมถึงการรักษาด้วย ถ้าเรารักษาช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะไม่มียาต้านไวรัส เราก็จะรักษาตามอาการไป แต่เมื่อไหร่ที่มีการแทรกซ้อนด้วยเชื้อแบคทีเรียนั่นหมายถึงว่าก็จะมียา ต้านเชื้อยาฆ่าเชื้อเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกันแล้ว นั่นคือเป็นการวินิจฉัยแล้วก็เป็นการคัดกรอง อาการเบื้องต้น เพราะฉะนั้นผู้ป่วยอาจจะประหลาดใจว่าเอ๊ะทำไมไป ครั้งนี้ได้ยาต้านอักเสบทำไมไม่ได้ยาฆ่าเชื้อ ว่าไปครั้งที่สองเนี่ยอาจจะได้ยาฆ่าเชื้อไม่ได้ยาตัวนี้นั่นก็คือว่า สมมุติฐานของโรค มันแตก ต่างกันในช่วงเวลา
ค่ะ มีคำถามว่า คือถ้าเราดูภาพตอนนี้นะคะในจอนะคะ ต่อเนื่องเนี่ยเราก็จะเห็นว่าพออ้าปากส่องคอเข้าไปนะคะทุกคน แล้วภาวะการกลืนที่เจ็บคอก็ปรากฏว่ามันเป็นความแดงฉ่ำช้ำนะคะ แล้วก็เหมือนมีจุดๆอีก ตรงเนี้ย คือเวลาอ้าปากมองเห็นเนี่ยจะเป็น pharyngitis ถูกไหมคะ ก็คือ ส่วนต้นที่มองออกไปแล้วมองเห็น
คอหอย
แต่จริงๆแล้วอีกรูปหนึ่งรูปแรกเลยนะคะพี่มนูค่ะ ก็คือทอนซิลอักเสบ ทีนี้คออักเสบกับทอนซิลอักเสบนี่เหมือนกันไหมคะ หรือว่าถ้าบอกว่าตำแหน่งของอาการมันอยู่ตรงไหนบ้างคะ
มันจะไม่เหมือนกันทีเดียวเนื่องจากว่าไอ้ ทอนซิลอักเสบเนี่ย คือต่อมทอนซิลเนี่ยมันมีหน้าที่สร้าง ตัวพระเอกออกมาเพื่อทำลายเชื้อโรคที่มีอยู่ร่างกายเราซึ่งจะอยู่บริเวณนั้นด้านข้าง ครับ ด้านข้างของแก้มใกล้ๆกับคอหอย ต่อมทอนซิลอักเสบเนี่ย คือต่อมทอนซิลเนี่ยเป็นส่วนที่ดีของร่างกาย นะครับ
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ที่มันถูกโจมตี นะฮะทำให้มันมีการติดเชื้อเนี่ยมันก็จะมีการอักเสบขึ้นมา เพราะฉะนั้นคนที่เป็นต่อมทอนซิลอักเสบเนี่ยจะมีการรู้สึกเจ็บ ด้านข้าง นะครับไม่เหมือนกับอาการเจ็บคอนะ อาจารย์เจ็บคอเราอาจจะรู้สึกแสบคอระคายคออะไรที่อยู่ข้างใน แต่ต่อมทอนซิลจะอยู่ด้านข้าง
แล้วเวลาคลำมันจะรู้สึกไหมคะว่ามันกำลัง
ถ้าต่อมทอนซิลอักเสบปุ๊บเนี่ยเราภาพเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันบวมขึ้นมา
อืม
หรือว่าบางคนเนี่ยถ้าเป็นมากเนี่ยเราก็จะพบอาการปวดศีรษะร่วมด้วย
ใช่แล้ว
มันจะปวดร้าวขึ้นมาถึงศีรษะ ซึ่งบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามันเป็นไมเกรนละ
โอเค อันนี้ใครรู้สึกมีอาการก็คลำไปเลยก็ได้นะคะ ก็คือมันก็จะรู้สึกแข็งแข็งตึงๆบวมๆนะ เหมือนว่ามันมีต่อมน้ำเหลืองที่อักเสบอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นในคอหอยเนาะ คอนะคะ ก็คือกลืนน้ำลายก็จะเจ็บ บางทีมันเป็นทั้งหมดเลยได้ไหมคะพี่มนู
บางทีก็เจอทั้งหมดเลยนะทั้งระบมทั้งในปากแล้วระบมทั้งด้านข้างแล้วปวดหัวปวดทั้งหัวอีกนะ
ทั้งในคอทั้งทอนซิล อ่ะ อันนี้วันนี้พอดีวันนี้เราพูดถึงคอนะ แต่ถ้าจำได้สัปดาห์ที่แล้วหรือสัปดาห์ก่อนเราพูดถึงโพรงจมูกเนาะ ก็จะเป็นเรื่องของไซนัสอักเสบ
นั้นเป็นไซนัส ครับ
นะคะ แล้วก็พอมันมีหนองหรือว่ามีการติดเชื้อบางทีก็ไหลลงไปในคอ
ไหลลงข้างล่างก็ไปติด
นะคะ ก็เป็น post nasal drip เข้าไปในคอนะคะ เพราะฉะนั้นหูคอจมูกนี่มันถึงกันหมด
มันเชื่อมกันหมดนะฮะแล้วบางคนอาจจะเป็นเกิดอาการหูอื้อก็มี นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าช่องที่มันอักเสบนี่มันติดต่อกันถึงหูประสาทหูส่วนกลางด้วย จะเวียนศีรษะเซ ปวดส่วนด้านในของหู
คือไม่ใช่อะไรค่ะ
เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่า
ยิ่งถ้าเป็นหวัดแล้วไปขึ้นเครื่องบินนะ รู้สึกว่าอาการมันจะหนักขึ้นนะพี่หมอหนู
เพราะความกดดันมันเป็นตัวแปรที่ทำให้เกิดอาการพวกนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการวินิจฉัยหรือว่าการแจ้งอาการกับ ผู้คัดกรองเนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญ ในการที่จะให้ยาได้ถูกต้องกับอาการ เพราะบางคนมาก็ไม่อาจจะคิดว่าตัวเองเป็นไมเกรนบ้างเป็นอะไรบ้างแต่ซักไปซักมาแล้วมัน
ค่ะ
ใช่
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของคอนะคะ แต่วันนี้ที่เราเน้นเรื่องคอ เพราะว่าคนไข้อ่ะชอบมาขอซื้อยาแก้เจ็บคอ ทีนี้ถามว่าในร้านยาก็มีโอ้โหรูปแบบผลิตภัณฑ์เต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยาอมยากิน ยาพ่นนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะพูดในรายละเอียดซึ่งตัวที่จะมีเป็นส่วนช่วยเนี่ยมันมีหลายประเภทนะครับแต่สิ่งอย่างหนึ่งที่มักจะเจอความสับสนอยู่เรื่อยๆก็คือ
ค่ะ
ยาแก้อักเสบ นะครับ คือประชาชนที่เข้ามาเนี่ยหรือผู้ป่วยมักจะเข้ามาพูด ว่าจะหายาแก้อักเสบ จริงๆแล้วเนี่ยเขาเข้าใจบางคนอาจจะเข้าใจนะว่ายาแก้อักเสบคืออะไร ยาแก้อักเสบก็คือยาที่ไปลดอาการอักเสบ
ค่ะ อืม
แต่เยอะมากที่เข้าใจว่ายาฆ่าเชื้อเป็นยาแก้อักเสบ
อืม
เพราะถ้าถามว่าบอกเอาแล้วลักษณะของยาแก้อักเสบที่เขาอยากจะได้เนี่ยคืออะไรก็จะบอกว่าเป็นแคปซูลสีนี้สี นะฮะ ซึ่งยาแก้อักเสบที่แนะนำจะไม่มีเป็นแคปซูลนะ ไม่มีแคปซูลสองสี
ค่ะ
จะเป็นการบอกได้เลยว่าเขาเข้าใจผิด นั่นคือยาฆ่าเชื้อ ยาปฏิชีวนะ ซึ่งตอนนี้ก็อยากจะให้ผู้ชม ทุกท่านเนี่ยรับทราบนิดหนึ่งว่า ยาฆ่าเชื้อกับ ยาแก้อักเสบ มันเป็นคนละประเภทใช้คนละวัตถุประสงค์
นะคะยาฆ่าเชื้อ
อันนี้ต้องเข้าใจพื้นฐาน ก่อน
ก็คือตอนนี้พี่หมอหนูกำลังหมายถึงยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
ครับใช่
เป็นหลักนะคะหรือยาปฏิ
ซึ่งชาวบ้านทั่วไปจะเข้าใจว่ามันเป็น จะเข้าใจว่าเรียกว่ายาแก้อักเสบ
อืม นะคะซึ่งไม่เหมือนกันแต่ถามว่าจะพิจารณาอย่างไรก็จะเป็นแพทย์วินิจฉัยนะคะโรคหรือว่าเภสัชกรนะคะดูอาการเบื้องต้นให้กับพวกเรา
ใช่ครับว่าอย่างที่คัดกรองที่เราบอกมาแล้วเนี่ยอาการเกิดจากอะไร ถ้าเป็นการ
ใช่
เกิดจากเชื้อไวรัสเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องใช้ยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อเลย นะครับแต่ถ้าเกิดจากอาการแทรกซ้อนเข้ามาด้วยเชื้อแบคทีเรียแล้วเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องใช้ยาฆ่าเชื้อร่วมด้วย
ค่ะ อ่า
นั่นเป็นข้อแตกต่าง
ค่ะสวัสดีพี่หน่องแล้วก็คุณหนิงณ กมลนะคะสวัสดีค่ะ มีอีกอาการหนึ่งอย่างวันเนี้ยคนไข้มานะคะก็บอกว่า2-3วันเนี้ยเหมือนกับคล้ายๆจะเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้ไอจามน้ำมูกแต่ว่าวันเนี้ยเริ่มรู้สึกว่ากลืนแล้วมันเจ็บๆอันที่สองก็เหมือนมีไข้ขึ้นมาค่ะแบบนี้เป็นสัญญาณบอกว่า เชื้อโรคโจมตีแล้วไหมคะ
คือมันต้องดูอาการอย่างอื่นร่วมด้วยนะแต่ว่า ตะกี้ยังไม่ได้พูดถึงเราพูดถึงว่าการติดเชื้อพวกไวรัสนะครับทำให้มีอาการพวกเจ็บคอหรืออะไรตามมาจริงๆแล้วยังมีสาเหตุอื่นๆอีกนะฮะ
ค่ะ
ที่ทำให้เราเจ็บคอได้นอกจากการใช้เสียงมากจนเกินไปการติดเชื้อไวรัส ยังมีเรื่องของ การอาการภูมิแพ้ อาการภูมิแพ้เนี่ยจะทำให้เกิดอาการเจ็บคอด้วย
อ่า
ภูมิแพ้นี่จะเกิดขึ้นจากอะไรจะเกิดขึ้นจากสารกระตุ้น ครับสารกระตุ้นที่เราพูดถึงเนี่ย หลักๆก็จะมีพวกควันบุหรี่ หรือว่าที่ คนกรุงเทพเจอเยอะในช่วงเดือนที่ผ่านมาก็คือฝุ่น PM 2.5 ก็ทำให้เกิดอาการเจ็บคอขึ้นได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอาการภูมิแพ้อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น
มีอีกหนึ่งอาการก็คือเรื่องของ เสียงแหบค่ะ อันนี้เข้าข่ายเรื่องของอาการเจ็บคอร่วมด้วยเนี่ย มันน่าจะต้องรักษาแบบเดียวกันไหมคะ เสียงแหบ
คือคำว่าเสียงแหบเนี่ยอาการเสียงแหบเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการที่เราใช้เสียงเยอะก็เป็นได้นะครับก็ต้องดูว่าพฤติกรรมเราเป็นอย่างไร ตัวเลือกในการที่จะใช้ยาหรือว่าเป็นตัวเสริมก็นี่ก็คือว่าอาจจะใช้เป็นสเปรย์ นะครับอาจจะคุ้นเคยนะเรื่องสเปรย์การพ่นปากสเปรย์การพ่นปากเนี่ยก็จะทำให้ บริเวณในคอเนี่ยเราชุ่มชื้นช่วยลดอาการระคายเคืองกับ เสียงแหบนี่ได้ในกรณีที่ว่ามันไม่ได้เกิดจากพวกเชื้อไวรัสหรือเชื้อแบคทีเรีย ครับ
หลายบ้านเลยค่ะ วันนี้อันนี้ต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนที่พี่หมอหนูบอกเรื่องของภูมิแพ้เรื่องลงจมูกมาลงคอแล้วเนี่ย ก็คือต่อเนื่องกันก็คือสาเหตุเรื่องของบุหรี่ แล้วบุหรี่กับลงไปที่คอเนี่ยนะคะ สัมพันธ์กันแค่ไหนคะพี่หมอหนู
จริงๆบุหรี่เนี่ยก็ควันบุหรี่กับ PM 2.5 เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันก็คือสิ่ง motivator factor สิ่งเร้าทำให้เกิดปฏิกิริยา ที่ร่างกายต้านมัน นะครับก็จะทำให้เกิดอาการเจ็บคอขึ้นมานี้ได้ โดยเฉพาะมลพิษที่มีอยู่ในอากาศในปัจจุบันเราจะเห็นว่า ช่วงที่ผ่านมา3 อาทิตย์ในกรุงเทพและปริมณฑลมีปริมาณฝุ่น PM 2.5 สูงมาก แล้วก็ในวันนี้เนี่ย ปริมาณ PM 2.5 ก็เริ่มกลับมาในภาคเหนือแล้วครับก็คิดว่าคงมาเยือนนี่ในเวลา ระยะเวลาไม่นาน ก็คงจะกลับมาเยี่ยมเรา คนก็อาจจะเจออาการพวกเจ็บคอพวกอาการภูมิ ได้มากขึ้น
อันนี้ น่าจะจริงนะคะพี่หมอหนูเพราะว่า ยิ่งคนใช้เสียงแบบเมย์นะ คืออาชีพเราต้องใช้เสียง ทุกวันตลอดเวลานะคะ อันนี้มันมีผลต่อการสอบด้วยนะคะพี่หมอหนู เพราะว่า เวลาเราต้องสอบอ่านนะคะ ให้ถูกอักขระเนี่ย
ครับ
เวลาเจ็บคอหรือว่าแบบมีเขาเรียกว่าการอักเสบในช่องปากเนี่ย มันมีผลต่อการออกเสียงนะ คือความชัดของคำเนี่ย
แน่นอน
บางทีมันผิดเพี้ยนไปโดย บางทีเราก็ไม่รู้ตัว รู้แต่ว่าถ้าไม่สบายเนี่ย มันจะเปล่งเสียงหรือว่าใช้กล้ามเนื้อไม่ปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อันนั้นก็ใช่แต่ว่าสำหรับคนทั่วไปเนี่ยสิ่งที่จะกระทบกระเทือนต่อชีวิตประจำวันก็คือการกลืนอาหาร
การรับประทานอาหาร
กลืนน้ จากที่เคยกินอาหารอร่อยอร่อยก็ ทำให้กินด้วยสภาวะกลืนลำบาก โอ้อยากจะกินแต่ก็ไม่สามารถเจออาหารอร่อยอร่อยนี่ก็ไม่สามารถที่จะรับประทานได้นะครับเจ็บละเจ็บระทมปวดใจ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แปลว่าสิ่งเหล่านี้จะต้องได้รับการจัดการนะเพราะนึกถึงอาหารอ่อนๆแล้วก็ตอนนั้นก็ต้องเคี้ยวของมันของทอดไม่ได้ก็ต้องงดงดไปก่อนหรือว่า
ผมโดยเฉพาะช่วงเทศกาลเดือนนี้เดือนธันวาคมนี้มันมีช่วงเทศกาลเยอะมากเราต้องรับมือกับมันให้ได้เนาะ มีทั้งเฉลิมฉลองแล้วก็มีอาหารของกินเพียบ
หรือ พวก ขนมกรุบกรอบอันนี้ก็เพิ่มการอักเสบของคอนะเพราะว่ามันมีความแข็ง
พวกของทอดทั้งหลาย
อีกอย่างแอลกอฮอล์ล่ะคะ
แอลกอฮอล์นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง นะฮะ ที่จะทำให้การอาการเจ็บคอเนี่ยมากขึ้น
ค่ะ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้อีกอย่างหนึ่งซึ่งใกล้ตัวมากก็คืออาหารรสจัด นะคะไม่ว่าจะเป็นเปรี้ยวจัดเค็มจัดเผ็ดจัดโอ้โห คือมันถูกปากแต่อาจจะไม่ถูกคอนะคะ <laughs> เพราะว่า
รู้สึกว่าจะเริ่มเป็นปัญหาใหญ่แล้วเนาะ พูดก็ไม่ได้ร้องเพลงก็ไม่ชัด
ใช่ กินอะไรก็ไม่อร่อย
<laughs> อาหารก็คือลำบากโอ้โห ชีวิตเริ่มลำบาก
ก็ ถ้าเป็นเช่นนี้แล้วคงจะต้องจัดการนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเอาแบบทั้งยาแล้วก็ทั้งอาหารแล้วก็รูปแบบผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลายในการช่วยลดคออักเสบนะคะงั้นช่วงนี้พักสักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวกลับมาเฉลยให้ทุกคนฟังนะว่าคออักเสบจะช่วยด้วยอะไรบ้างกับพี่หมอหนูค่ะพักสักครู่ค่ะ